ครับวันนี้นะครับเราไปดูน้องคลิปน้องซิมบ้านะครับซิมบ้าเนี่ยเจ้าของมาเรียนครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราก็สอน leader walk ไปครับเพื่อให้น้องหมามีสติและสมาธิกับเจ้าของก่อนนะครับเป็นการเปิดประสาทให้เขาศูนย์ไปหนึ่งครับวันนี้จากที่น้องหมาเริ่มยอมรับเริ่มมองมากขึ้นแล้ว เราจะมา double lock กันครับก็คือจะให้น้องหมาเนี่ยครับมี concentrate มากขึ้นจากศูนย์ไปหนึ่งเป็นหนึ่งไปสองครับเราไปติดตามชมคลิปพร้อมกันครับ
ลองอยู่สวยๆนะ ข้างหลังต่อเลยนะอ้าว
เก่งมาก รอ
ดีอ่าสวย แล้วข้างหน้าต่อเลย
เก่งมาก รอ
แล้วก็เดินวน
เก่งมาก รอ
แล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกซิมบ้าแล้วอุ้มขึ้นมาเลย
ซิมบ้า
ใช่ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับ ว่าทำไมเราต้องขยับขึ้นขยับลงเนาะ
รอ
แต่ concentrate ดี เราฝึกให้หมา concentrate เองไว้ครับ เขาจะได้ชินกับการมองเรา เขาจะได้ทำไม่ไม่ซนมาก
รอ รอ
อ่าชม
เก่งมาก